เดี๋ยวมาแกล้งมาแอร์นะครับ ตอนนี้ผมเอาตัว ตัวจุดอะตัวจุดออกเพราะว่ามาแอร์ต้องมาสแกนจุดตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู เวลามาแอร์เดินมาถึงมันจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ผมตั้งไว้ที่รถผมนี่แอบถ่ายตรงนี้ เพื่อให้มันเห็นตรงนี้นะครับ
เอาไอตัวสแกนจุดกูหายนี่หว่า หายไปไหนวะ มีคนแกล้งกูแน่ อ้าวแอบถ่ายกูนี่หว่า แอบถ่ายกูเหรอ อ้าวคนนี้แหละแอบถ่ายกูเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
แล้วนี่โทรศัพท์ใครอ่ะ
โทรศัพท์ผม ใช้เวลาไปเก้านาทีก็
เก้านาทีใช่ไหม
เกือบเสียเอ็มร้อย
เกือบแล้ว
เออ
ผมว่าแล้วผมเคยทำลายสถิติมาแล้ว แปดนาทีผมก็ทำมาแล้ว
เออแปดนาทีแต่ทุกๆวันนี้ยี่สิบนาที
อ๋อ
มันไปแอบอยู่ไหนอะ
ไม่ได้แอบเขาให้ถ่ายรูปแต่งตัวไง
อีมั่ว
เออทีนี้เวลามันต้องใช้แหละ
ใช้ไปไหนอะ
ฮะ
ใช้ไปไหน
ใช้ในรูปไง
เอา บอกว่าเวลามันต้องใช้
เออ ต้องฝั่งนู้นบ้างแหละ
<laughs> ใครเสีย
เจ้า
เสียเหรอ
เสีย
เออ
เออ
ไม่หา
<laughs> จ่ายเสียเรียบร้อยไหม ไม่ถึงสิบนาที เออ อย่างนี้แน่นอนเลย
เย้ อย่างเดียวนะ มันเป็นนิสัยแล้วมันติดติดอย่างนั้นแล้วไงเวลาดูโทรศัพท์ปุ๊บใช่ไหม ก็หันมองข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง มันเกิดเป็นความระแวง <laughs> เอ้าแอบถ่ายอีกแล้ว
โม้อะไรวะนะเหมือนโม้อยู่ตั้งนานเลยเนี่ยคุยใหญ่เลยโอ้ ได้ตังค์สี่สิบบาทคุยใหญ่เลย คุยว่าตัวเองทำงานอย่างนู้นอย่างนี้ขี้โม้จะผ่านเลย
คุยใหญ่เลย
ได้ค่าแรงเยอะกว่าเพื่อนอีกนะ
เออได้เบียร์ขยันอีกเมื่อกี้สี่สิบบาทใช่ไหม
สี่สิบบาท
เออสี่สิบบาทเบียร์ขยันเดือนนี้ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
อะไร กล้องเปิดไม่ติดเหรอ
ปวดแล้วปวดเผื่อ
ตายดิ
ถ่ายแล้ว
อะไร
<laughs> ปวดเผื่อไว้แล้ว
แม่รู้สึกยังไงกับรถตอนนี้ ดูดิ มันจะยกล้อแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าคนเยอะ
มันต้องเอ้ยไม่
<laughs> โต๊ะ
มันต้องไปเสริมเน็ตแล้ว
ใส่คอกด้วยไหม
ไม่รู้วันไหนแหละยกล้อหน้าเลย
ผู้โดยสารเยอะจัดใช่ไหม
โอเคนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์
เหี้ยอะไรนะ
กด subscribe ด้วยนะครับ